สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ช่องเลาะท่ง ลงคลองทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาใส่ลอบคอนโดครับผม ครับหมายห้อก็จะเป็นไม้ไก่ ไก่ในจักหน่อยครับผม ล่องไม้ไหมครับเราจะเป็นจังไดครับพี่น้อง เป็นคลอง ที่ถนนครับผม ที่ถนนบ่รู้ว่า สิมีป่าบ่ครับผมแต่ว่าสิล่องใส่เบิ่งครับ ใส่ถิ่มไว้เบิ่งครับจักมือสองมือครับผม ถิ่มไว้จักมือสองมือเลยครับ จังมาหยามมันครับผม พี่น้องไปเบิ่งหมายครับผมว่าหมายจะเป็นไงครับ นี่ครับพี่น้องหมายเฮาครับผม คลองพี่น้อง เอาไปใส่ของผมครับผมใส่หมองปากท่อครับผม นะครับ มันจะมีปากท่อตรงนั้นครับผม ใส่ขึ้นไว้นั่นครับผม ใส่ถิ่มไว้ จักสองมือเลยครับผม ใส่สองมือเลยพี่น้องวัดดวงไปเลยครับผมว่า สิได้ปลาบ่ได้ปลาหรือว่ามันสิหายหรือบ่หายครับพี่น้องวัดดวงไปเลยครับ ที่ถนนทั้งสี่ผมก็บ่แน่ใจว่าจังไหน ก็เสี่ยงเอาครับผม ครับใส่หม่องปากท่อครับผม ของโค้งนี่สี่ก็น่าสิมีปลาอยู่แล้วครับพี่น้อง ปลา มันหาหม่องใส่ยากครับผมน้ำช่วงนี้ก็น้ำไหลครับผม ฝนตกซุมือครับ น้ำคลองมันก็ไหลหาหม่องใส่ยากครับ ถึงไอ้หลอบเฮามันก็ บ่ยาวครับผมไปใส่คลองใหญ่ๆมันก็บ่ได้ ต้องมาหาใส่คลองนิดหน่อยจังซี่ครับ ครับพี่น้องได้ก็ ฝากกดติดตามฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก Subscribe ช่องเลาะท่ง ลงคลองไว้ให้ด้วยครับผม ติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมื้อนี้ขออนุญาตใส่กันนะพี่น้องเดี๋ยวสิ ไปทางหม่องใส่แล้วนะครับผมทางหม่องใส่แล้วจังสิเอาลอบใส่ กับมื้อนี้ก็มี มุ้งครับผมพี่น้อง มีมุ้ง ดักกุ้งดักปลานิดหน่อยครับผมเอาติดแต่ติดรถมานำสองหลังครับ ติดรถมานำสองหลัง ลองใส่ถิ่มไว้รอนี่เบิ่งครับ ว่าสิเป็นยังไงครับผม ครับผมพี่น้องติดตามครับผม นี่ครับพี่น้องเขาติใส่ปากท่อนี่นะครับผม นี่ครับปากท่อนี่ครับผม ใส่ขวางปากท่อไปเลยครับ นี่ครับใส่ตรงนี้นะครับผมย่าขวางเลยครับผม นะพี่น้องไปติดตามครับผม ไปครับผมพี่น้อง พาไปใส่มุงต่อครับผมสองหลังครับ พี่น้องเดี๋ยวผมสิพามาดักนี่ครับผม มุ้งดักกุ้งครับดักกุ้งดักปลาน้อยครับ เดี๋ยวมาสองหลังครับผมเดี๋ยวใส่ล่องเบิ่งครับพี่น้อง หลังจากที่เราไปใส่คอนโดมาแล้วครับใส่รอบคอนโดมาแล้ว เราสิมาใส่ รอบดักกุ้งสองหลังครับผมนี่สองหลัง ใส่ล่องเบิ่งครับผมว่าสิมีโตได้สิได้ตุ๊กโตได้กุ้งมาครับผม ใส่ล่องเบิ่งพี่น้องติดตามครับผม หลังแรกอยู่เสานี่ครับผมเสาปูนครับ สิมาหรือว่ามาพี่น้องเด้อติดตามครับผม เนื้อเป็นเนื้ออาหารปลาดุกครับพี่น้อง เป้าหมายเฮาก็คือกุ้งครับผม ใส่มันลงนิดหน่อย เดี๋ยวผมจะเอา อาหารปลาดุกใส่เข้าไปข้างในอีกครับ ใส่เข้าไปหลายๆครับผม ต้องเสียดายไหมครับ งัดเข้าไปเลยพี่น้อง ใส่เข้าไปหลายเลยครับผม แล้วก็โปรยไปข้างเทิงน้ำครับพี่น้องรอมันครับ โปรยมองที่ห้องว่า มุ้งดักกุ้งไว้ ปลามันจะกินเครื่องนั้นกัน ตรวจครับผม หวานมากครับ มาติดเสาด้วยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผมหลังแรกครับ คอยมาดูดกันพี่น้องมืออื่นครับผมมือเศร้า เดี๋ยวอีกหลังนึงไปเพิ่นครับผม มาพี่น้อง หลังหนึ่งไว้นี่ครับ เนาะ ได้ครับผม หลังที่สองครับ มาติดตามพี่น้องว่าจะเป็นยังไงผมจะได้ปลา ขาวหน่อยปลานิ่หน่อยหรือว่ากุ้งบ่ครับผมแล้วติดตามมื้อครับ มื้อเสาร์พี่น้อง น้องจังมาอย่างครับผม เดี๋ยวปล่อยอาหารรอมันครับผม รอมันมาหมองนี้ครับหมองที่เขาใส่ดักไว้ครับผม เห็นมาร่วมกันนี่ให้ปลาเขา มาตอดเหล่นนี่ครับผมปลาอื่นก็ขึ้นมาครับ แล้วพี่น้องเดี๋ยวติดตามมื้อเช้าครับผมเลิกงานมาเดี๋ยวเรามายามกันเลยครับ จะเป็นทางไหนครับผมติดตามครับพี่น้อง พอกันมื้ออื่นเช้าครับยามรอบ คอนโดแล้วก็ ยาม มุ้งดักกุ้งเฮาเลยครับ ว่าสิมีปลาสิได้ปลาบ่ครับผม หาติดตามพี่น้อง ครับปลาเริ่มมาตอดแล้วครับผมนะครับ อยู่ไกลๆครับผม ปลาเริ่มมาตอดหัวอาหารแล้วครับ เดี๋ยวมื้อหลังนี่เอาแหมานำพี่น้องเอาแหแล้วก็หว่าน อาหารล่อครับ แล้วก็ตึกเลยครับผม นี่ครับเริ่มมาตอดหลายแล้วครับผม ติดตามพี่น้องมื้อนะครับผม